เกมนี้ก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ก็อยากลงนะเออคือแบบ ส่วนมากจะเป็นตัวสายแบบยิง support ให้เพื่อนอย่างเงี้ย เราชาร์จไม่ค่อยเก่งนะจะมาดูกันว่าเกมนี้จะได้ที่หนึ่งหรือไม่ไปดูกันเลยนะครับทุกคน หมดตี้เลยวะ หมดตี้เลยวะน้อง เพื่อนเราล่าหรือเปล่าจังหวะเนี้ย
ถือว่าตึงพอสมควร ตรงนี้
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
เออ บ้า
โอ้โห
เหี้ย
ไปตรงนั้น
บ้าไปแล้ว เพื่อนเราเปิดปาล่าเลยวะ
เราไม่เกรงกลัวเลยครับนัก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ได้ได้ปลุกไปด้วยความมั่นใจนะครับ
เฮ้ยมีเท้าขึ้นน้อง มีเท้าขึ้นบ้านมีคนอยู่บ้านนั้น
สำเร็จหรือไม่
เข้าเจ็บอยู่นะ สวย เฮ้ยตัวมันล่าขึ้นมาแล้ว หัวแตกน้อง หลังหินหนึ่งตัว
ถึงเมื่อนักกีฬาโอลิมปิกเราครับได้พ่ายแพ้ไปแล้ว เพราะว่าเขา
เองชุบเบอร์หนึ่งดิ เองชุบเบอร์หนึ่งก่อน
มีนี่หว่าทำไมกูบอกไม่มีวะ
นี่เต็มเลยน้อง
พอแล้ว เพื่อความมั่นใจนะ
สวย
ไปนะตอนนี้เพื่อนแล้วก็ นักกีฬาคนนี้ก็ได้สู้เอาเป็นเอาตายครับ ได้ไงวะ
เดี๋ยวพี่เปิดล่าให้
เอาแล้วจังหวะนี้ ว้าว
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
มีคนข้างหน้าครับจะเปิดทำไม
มีคนฝั่งนี้นะ ด้านบน
ขอของหน่อย
ตรงคลัง มันวิ่งหนีว่ะ
ขอของหน่อย
มันน่าจะไปชุบเพื่อนหรือเปล่า น้องมีคนตั้งไอวอลทิศเอ่อ เอส อี อ่ะ
ขอของหน่อย
เฮ้ยนั่นไงตรง airdrop
เอส ดี เอส
เนี่ยฝั่งนั้นอ่ะ
แล้วนะก็ได้ขับรถไป
หลัง airdrop น้อง
พิกัด เอส อี นะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ได้มีไอวอลปริศนาตั้งอยู่นะตรงกลาง
แล้วมีคนจะเข้าวงน้อง
มีรถรับ นิดนึงครับวิ่งเข้ามา
ฝั่งโน้นอ่ะสะพาน
ผมได้โดนนะครับ หน้าทางฝั่ง
ดาวหนึ่งเนาะ
ช่วยผมไปกรรมการจะตายแล้ว ตอนนี้กรรมการจะตายแล้วไม่มีใครช่วยเลย
กรรมการเองวันนี้ไปเลย
ไม่ผมเนี่ยจะตายเนี่ย มาช่วยผมหน่อยครับคุณยุ ถ้าตายโอ๊ย
โอ้โห ตัวเนี้ยมันเข้าวงได้
กีฬาโอลิมปิกของเราน่าจะฆ่าไปหนึ่งครับใครก็ได้ชุบหน่อยครับตอนนี้อยากเกิดแล้วครับ ชุบได้ไหมชุบได้ไหม ขอบใจครับคุณนักกีฬาโอลิมปิก เป็นนักกีฬาที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างครับ ยกนิ้วให้ ไม่มีคนลงเลย เปลี่ยน เอฟ เอส ยังอยู่ ทันสมัย ทุกอย่างทันสมัยหมดหมายความว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้จังหวะนี้ต้องที่หนึ่งแล้วมั้ง
มีไฟมันทันสมัย ตอนนี้ผมได้ขี่รถกรรมการ
เฮ้ยฝั่งนั้นหนึ่งตัว โอ้โห ยิงเจ็บจังวะ
ใจเย็น ใจเย็นครับไอ้หนุ่ม ตอนนี้เราโอลิมปิกก็ ยิงล้มไปแล้วหนึ่ง
ตัวบนในบ้านข้างล่างเนี่ยหนึ่ง
โอ้ย ชุบได้นะครับนักกีฬา นักกีฬาชุบได้นะ นักกีฬา นักกีฬา
ตรงนี้สองตัวเลยน้อง
มาแล้ว
น้องตรงนี้สองตัว
ผู้ชายมาแล้ว ลูกผู้ชายมาแล้ว ฮีโร่ฮีโร่
หัวแตกหนึ่งน้อง
โอ้ย กรรมการโดนลาดอีกแล้วนะตอนนี้กรรมการโคตรน้อยใจเลย
จังหวะนี้เหลือหกคน เต็มที่หรือเปล่า
ตอนนี้ครับ
เอ้ยนั่นไงหนึ่งตัว
ตัวสุดท้าย สวยครับ
โอ้โห
เราเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่
สวยอยู่น้อง โอเคได้ที่หนึ่งดี เฮ้ยบวกมาคืนสามสิบห้าโอเคอยู่